ค่ะ ทีนี้เรามาเฮ็ด ลาบหมูสามชั้นกันนะคะ เอาหมูสามชั้นรวนเลยค่ะ รวนให้หมูสุกนะคะ เสร็จแล้วเราก็สิมาปรุงเด้อจ้ะ เราสิเฮ็ดแบบเผ็ดกับแบบบ่เผ็ดนะคะ แบบบ่เผ็ดก็ ใส่พริกหน่อยเดียวนะคะ แล้วก็สิแบ่งใส่แบบเผ็ดนำนะคะ ใส่ข้าวคั่ว ผงชูรส น้ำปลา ปลา เอ่อ ผงชูรส น้ำปลา แล้วก็มะนาวนะคะ บีบบักนาวใส่แล้วเราก็สิใส่ผักทีหลังนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลาบหมูสามชั้นของเรานะคะ ผักเราก็มีผักแพว สะระแหน่ มะเขือ หอม ผักกะหล่ำ อืม ผักกาดขาวนะคะที่ซื้อมาวันนั้น นี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วที่เหลือเราก็สิใส่พริกเพิ่มนะคะ อันนี้แบบบ่เผ็ดนะคะ กินเองค่ะ นี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ